สวัสดีครับ
พวกเราคณะ
เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตาตรึงใจ เทียบก้องสดสมัยปกติที่สูงส่ง เสมือนขุนเขาสลับเหลี่ยมกลมกลืนกลางดง ตระหง่านทะมึนยืนยงมั่นคงดังปัตตภี
เมืองท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เพียงฟ้าสว่างสวยอันตรายไปทุกที่ พายุหมุนฝุ่นตลบกลบแผ่นดินทันที ตลบนี้กระจัดกระจาย เมื่อวิญญาณลายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครคว้าเธอฆ่าทำลาย เมื่อกลับกลายเป็นตัวเธอเองว่ากลัววันเกรงคนทำไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์
พอแล้วนี่ก็เนี่ย พอแล้วไอ้เหี้ย เอาสั้นๆ ท่อนเดียวพอ ที่โดนเพลงเหรอ
เอาทั้งเพลงเลย
เออต้องเพลง
ทั้งเพลงเลย
หน้านิ่ง
เมื่อท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรียงปร่างสว่างสวยอันตรายไปทุกที่ พายุหมุนฝุ่นตลบกลบแผ่นดินทันที มนุษย์สัตว์ตื่นตระหนกหนีกระจัดกระจาย เมื่อวิญญาณลายกายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอฆ่าทำลาย กลายเป็นตัวเธอเองวันกลัววันเกรงคนกัน ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอร์ ไปชั่วชีวิตเวรกรรม อังกอ
บอกมือก่อน ไม่ในผู้ที่ปิดฉายปิดท้าย
พูดว่าอะไรวะ
อำลา
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงานของพวกเรานะครับ หวังว่าคลิปหน้าคงจะมีอะไรใหม่ๆมาให้พวกท่านได้ชมกันอีก
ว่าผมจีโต๊ด
ลาไปก่อนครับสำหรับ ก็วันนี้ชีโต๊ดลาไปก่อนครับ
ครับผมสุดครับ